สวัสดีครับ revo สองจุดแปด diff lock ครับ เสร็จสรรพเรียบร้อยครับ ก็ เดี๋ยวเก็บงานนิดนึงฮะ นิดเดียว test ลองเรียบร้อยแล้วนะครับลำนี้เป็นชุดยก หก นิ้วนะครับ revo หัวเดี่ยว ชุดยก หก นิ้วครับ จัดเป็นยาง สามสิบเจ็ด นิ้วครับ มา โหดๆกันเลยครับ กำลังต่อไฟนิดนึงฮะ อ่า ก็เสร็จช่วงล่างงานช่วงล่างเสร็จสรรพเรียบร้อยฮะ เดี๋ยวปิดฝาโปร่งลงนิดนึงฮะ นี่ครับ มา หุ่นทรงนี่กำลังดีเลยครับ เป็นเจ้า revo หัวเดี่ยว สี่คูณสี่ diff lock นะครับลำนี้ มาจากจังหวัดกระบี่นะครับ พอดีทาง เจ้าของรถผอ.นะครับ มารับรถด้วยตัวเองครับวันนี้ อ่า เดี๋ยวเรามาพูดคุยสอบถามกันนิดนึงครับ ว่าจะไปใช้ อะไรยังไงที่กระบี่ครับ ท่านเป็นผอ.ทางหลวง จังหวัดกระบี่นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดก่อน เดี๋ยวมาพูดคุยกันอีกทีนะครับ เป็นชุดยกหกนิ้วนะครับ ที่เราเห็นสีเหลืองๆนะครับ คือโดยส่วนใหญ่ที่เราเห็นนะครับ สีเหลืองๆแบบนี้ครับ จะเป็นชุดยกของซันนะครับ แต่นี่เป็นของยูนิคอนนะครับ พอดีทางผอ.พิชาครับ ก็ สั่งเอาแบบสีเหลืองครับ ก็เลยจัดเป็นสีเหลืองให้ครับ สีเหลืองทางหลวงนะครับ นะฮะ เป็นชุดยกหกนิ้วนะครับ ที่เราเห็นนะฮะ สีเหลืองๆ แล้วก็โช้คอัพที่เลือกใช้ก็จะเป็น Profender ซับแทงแยกปรับแปดนะครับนี่ฮะ พอดีเสร็จตอนหัวค่ำครับ เสร็จก็ช่วงที่มารับรถพอดีนะครับ ก็มืดๆนิดนึงฮะ กันชนที่เลือกใช้นะครับ ก็เป็นงานของ option นะครับ สวยๆ เนียนๆครับของ option ครับ เป็นเจ้า revo หน้ากระจังแต่งเป็นทรง Rocco นะครับ หน้ากระจังที่เราเห็นก็เป็นหน้ากระจังแต่งนะครับ สวยๆ งามๆครับ เข้ารูปเข้ารอยฮะ ดูเป็นหน้าใหม่ไปเลยนะครับ จริงๆตัวนี้เป็นอ่า revo สองพันสิบหก นะครับ ก็จะแต่งถ้าแต่งกันชนหรือเปลี่ยน กระจังหน้านี่ก็จะคือเป็น Rocco เลยนะครับ ก็คือ ได้หน้าสวยพูดง่ายๆฮะถ้าเรา อ่าอยากได้หน้าสวยก็ต้องเปลี่ยนกันชนหน้าแล้วก็เปลี่ยนหน้ากระจังนะครับ เป็นตัว สองพันสิบหก สิบเจ็ด นะครับ แต่แต่คือได้หน้าใหม่ ได้หน้าตัว Rocco ครับ กอทอนี่สวยมากครับ อืม หนึ่งสองสามสี่ฮะนี่ฮะ <laughs> โอ้เอาเรื่องเลยครับ ของผอ.ปีชานะครับอ่าผอ.ทางหลวง ที่จังหวัดกระบี่นะครับ ไฟ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นไฟ ไอรอนแมนนะครับเนี่ย เห็นเล็กๆอย่างนี้นะครับโอ้โหสว่างนี่ตาแทบแตกนะครับเนี่ยสว่างมากครับ กำลังต่ออยู่นะครับ สวยงามลงตัวนะครับสำหรับยางสามสิบเจ็ดชุดยกหกนิ้วนะครับแล้วก็ยกช่วงล่างช่วยสองนิ้วก็อยู่ที่ประมาณด้วยความสูงที่ในลักษณะที่เรายกนี่ก็คือแปดนิ้วนะครับใส่ยางสามสิบเจ็ดได้นะครับ คือถ้าเราใส่สาม สามสิบเจ็ดนะครับผมแนะนำนะครับต้องสละซุ้มนิดนึงฮะเดี๋ยวผมให้ดูว่าสละตรงไหนยังไงตกแต่งยังไงนะครับที่จะใส่ยางสามสิบเจ็ดได้นะครับก็ก็พูดง่ายๆก็ต้องใช้วิชามานิดนึงครับ ตรงนี้ต้องเก็บนิดนึงนะครับนี่ฮะนี่ที่เราเห็นนะครับ เก็บนิดนึงนะครับ คือถ้าเราไม่เก็บตรงนี้นะครับก็คือจะ ไม่สามารถที่จะใส่ยางสามสิบเจ็ดได้นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยสเปคของเขาในชุดยกหกนิ้วเนี่ยก็คือเป็นยางสามสิบห้านิ้วนะครับไม่เกินสามหนึ่งห้า เจ็ดห้า สิบหกอะไรอย่างเงี้ยฮะหรือเทียบเท่าอยู่ที่ประมาณสามสิบห้านิ้วนะครับ นี่ฮะ ถ้าเราอยากได้บึกบักอยากได้อิ่มอยากได้หล่อกว่าเดิมก็ต้อง ยอมปาดนะครับต้องตกแต่งซุ้มนิดนึงครับพูดกันง่ายๆฮะ ยางสามสิบเจ็ดนิ้วก็ ตัวนี้ ยางสามสิบเจ็ดนิ้วขอบสิบหกนะครับแม็กลบอยู่ที่ยี่สิบห้านะครับ ของ อ่าบัตเล่ครับหน้ากว้างนี่อยู่ที่สิบนิ้วนะครับ โหดๆกันเลยครับ อืมตัวนี้โทษทีฮะ ตัวนี้ลบสามสิบนะครับ ตัวนี้ลบสามสิบหน้ากว้างสิบนิ้วนะครับของบัตเล่ลายบัตเล่นะครับสีดำนะครับ โหดๆกันเลยครับ ออกมาประมาณนี้นะครับ อ่ะผมรีบจะมืดซะหน่อย ครับ snorkel ก็อย่างที่ผมให้รีวิวไปงวดที่แล้วนะครับเป็น snorkel ของ ที เจ เอ็ม นะครับ ที เจ เอ็ม สไตล์ของเขานี่ก็จะเป็นสไตล์ cross อยู่แล้วนะครับฮะ เห็นแล้วก็ช่วงงอช่วงโค้งนี่สวยงามมากครับออกแบบได้ลงตัวนะครับ snorkel ของ ที เจ เอ็ม นะครับ มา มองดูแล้วก็มา สวยงามครับลงตัวครับ ได้เรื่องเลยทีเดียวครับ อืมเจ็บปวดรวดร้าวฮะตัวนี้ snorkel ตัวนี้ถือว่าลงตัวมากครับสำหรับเจ้า revo snorkel ที เจ เอ็ม นะครับ ถือว่าสวยงามในสไตล์ที่รุ่น อ่าเขาเรียกว่าดูไม่อ่าดูไม่เชยครับดูแบบ ดูสมัยใหม่เลยฮะ เป็น snorkel ของ ที เจ เอ็ม นะครับที่เห็น มุมมองด้านข้างนะครับประมาณนี้นะครับ บันไดบันไดเกือกม้านะครับตัวนี้ อ่าท่านผอ.ก็คือมีของเดิมมาอยู่แล้วก็คือใช้บันไดเดิมก็ได้นะครับเพราะว่าบันไดเดิมเนี่ยจริงๆแล้วบันไดเดิมเป็นเกือกม้าลักษณะอย่างนี้ดูเข้าเหมือนกันครับ ดูสวยงามนะครับไม่ไม่ไม่เกะกะไม่ อ่า ดูแล้ว โอเคครับเป็นประตูเดียวนะครับเป็นหูเดียวเนี่ย ใส่เกือกม้าตัวนี้ถือว่า สวยงาม อ่าพอดีพอดีครับ มาที่ตัวนี้ครับที่เราเห็นกันสีเหลืองๆนะครับจะเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับอุปกรณ์เสริมตัวนี้ก็คือจะใส่สองข้างนะครับ ที่เราเห็นฝั่งนู้นด้วยนะครับ อุปกรณ์เสริมตัวนี้จะเป็นอ่า super arm นะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ย ตัวนี้ทำหน้าที่เป็นกันโคลงกันเซกันสะบัด นะครับ ในหนึ่งคู่ครับ เวลาสาดโค้งเวลาเราวิ่งเข้าโค้งหนักๆโค้งใหญ่ๆสาดโจ๊บโจ๊บเข้าไปได้เลยนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นกันโคลงที่มา ได้ผลเกินคาดนะครับเห็นแบบนี้นะครับ นะฮะ สีเหลืองๆนี่ครับ อ่าสีก็เลือกได้ตามใจชอบนะครับจะเป็นสีเหลืองสีแดงหรือจะเป็นสีน้ำเงินนะครับก็สามารถเลือกได้นะครับ เป็นกันโคลงนะครับเราไม่ได้เชื่อมนะครับ อ่ามีจุดยึดนะฮะเนี่ยฮะ รัดกับคัสซี มืดไปนิดนึงนะครับก็ก็ประมาณนั้นนะครับ ตัวนี้ก็จะมีบูทยางนะครับ ตัวนี้ เป็นบูทยางแล้วก็เป็นตัวนี้สามารถสวิงได้นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเวลาดิ้นนะครับ แต่ ดิ้นด้วยความหนืดเนืดนะเนืดเนืดหมายถึงว่า ไม่ให้มันย้วยเกินไปนะครับ ใส่ตัวนี้มีความรู้สึกว่ามันจะหนืดขึ้น อย่างแน่นอนครับ อย่างเห็นได้ชัดนะครับ ตัวนี้เป็นกันโคลงกันเซกันสะบัดในหนึ่งคู่นะครับ สำหรับรถยกสูงเท่านั้นนะครับทำไมครับถึงจะเป็นรถยกสูงนะครับ เพราะว่ามุมมองของเขาเนี่ยจะดูจะดูต่ำนะครับ ต้องรถยกสูงนิดนึงฮะรถ ยกสูงระดับสี่นิ้วหกนิ้วสิบนิ้วโอเคเลยนะครับ ถ้าเป็นรถ standard ก็หันเราหันไปเลือกที่อีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นงานกันโคลง super arm balance arm อะไรอย่างนั้นก็ได้นะครับ โช้คด้านหลังนะครับ โช้คด้านหลังก็ เลือกใช้เป็น อ่า Profender นะครับ นะครับ ส่องไฟให้หน่อย ฮะพอดี ส่องไฟดูข้างหลังนะครับว่าอ่านี่ครับพอดีมันช่วงมืดครับช่วงหัวค่ำมืดมืดจะ อ่าพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็มืดนิดนึง เป็นโช้ค sub tank ปรับแปดนะครับข้างหลังนะครับนี่ฮะ เป็นงานของ Profender เหมือนกันนะครับ ระดับชุดยกหกนิ้วชุดยกสิบนิ้วนะครับ sub tank ปรับแปดนี่ถึง ผมฟันธงได้เลยว่าเอาอยู่แน่นอนครับ อ่าสำหรับยางประมาณสามห้า สามเจ็ดนะครับแต่ถ้ายางสี่สิบนะครับก็ควรจะเสริม อ่าโช้คให้มากกว่านี้นิดนึงก็ได้นะครับ กันชนท้ายนะครับกันชนท้ายก็ อ่าเป็นกันชนทรงแยกนะครับเข้ารูป นะครับแข็งแรงนะครับตัวนี้เราสามารถจะดึงจะลากก็สบายๆนะครับ เป็นกันชนทรงแยกครับ ประมาณนี้ครับ ก็หล่อเหลา เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับท่านผอ.นิดนึงครับว่าเอาไปใช้อะไรครับสวัสดีครับผอ.ครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่านี่ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมช่องของ NK สี่คูณสี่อยุธยานะครับกับเฮียกุยครับ
ครับ ครับก็เป็นไงครับหุ่นทรงอ่าพอตกแต่งแล้วออกมาแบบนี้นะครับ อ่าพอพอดูได้ไหมครับหรือยังไงฮะ
ครับก็เอ่อเอาเอาตั้งแต่เริ่มแรกนะครับที่ได้มาปรึกษาเฮียกุยนะครับก็
ครับ
ก่อนหน้านี้ก็ไปดูรถที่เฮียกุยได้ได้ทำมานะครับ
ครับ
ก็ถูกใจที่จริงก็ถูกใจหุ่นทรงอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ซึ่งก็พอมาได้ทำรถตัวเองแล้วก็
ครับ
เอ่อ ออกมาอย่างนี้ก็ก็โอเคพอใจมากนะครับ ซึ่งที่จริงรถคันนี้นะครับก็ก็
ครับ
เอ่อที่เอามาทำ เอ่อปรับช่วงล่าง
อ่าตก
แล้วก็เพิ่มยางเพิ่มความสูงของรถนี่นะครับ
อ่า
ก็จะมีฟังก์ชันที่จะเอาไปใช้งานอยู่หลักๆ ก็สักสามฟังก์ชันนะครับ
ครับผม
อันอันแรกก็คือหนึ่งก็คือเอ่อเอาไปหลักๆเลยคือท่องเที่ยวในใน adventure นะครับ เพราะว่าเราสามารถไปในพื้นที่ที่ไม่รถธรรมดาไปไม่ได้
คือ เข้าเข้าเข้าไปไม่ได้นะครับ
ครับก็ก็เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดในปัจจุบันเนี่ยเราจะไปเที่ยวในเมืองเนี่ยซึ่งมันก็ไม่ค่อยสะดวกนะครับ
อืม
เพราะเราต้องรักษาระยะห่างทางสังคมนะครับก็การท่องเที่ยวในป่าในเขาก็จะช่วยแก้ปัญหาได้ส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
ครับ อันที่สองคือเอ่อเนื่องจากว่าการทำงานของผมเนี่ยบางครั้งเราต้องเข้าไปในพื้นที่ ซึ่งอาอาจจะต้องใช้รถที่มีลักษณะพิเศษบ้าง ก็อาจจะมีข้อจำกัดในการเดินทางนะครับ อันนี้ก็ช่วยในการทำงานของผมได้ส่วนหนึ่งครับ
ครับ
อันที่สามเลยนะครับก็คือ ลูกผู้ชายทุกคนนะฮะอยากมีรถเท่ๆไว้ขับนะครับอ่าครับพี่
อ่า <laughs> เหมือน เหมือนกับว่าของมันต้องมี
ใช่ครับ
อะไรประมาณนั้น
ครับครับครับ
อ่า ผอ.อยู่ที่ ทางหลวงกระบี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับอยู่อ่าผมทำงานอยู่ที่แขวงทางหลวงกระบี่ครับแขวง
แขวงทางหลวงกระบี่
นะฮะกรมทางหลวงฮะกรมทางหลวงครับ
ครับ เพื่อนๆพี่ๆบางทีอยากจะชมรถ อ่า สวยๆงามๆที่แต่งแล้วเป็นสไตล์ล้อโตแบบนี้ก็ ก็แวะไปหาท่านผอ.ได้ใช่ไหมครับ
ครับครับแวะไปดูได้เลยครับ แล้วก็เอ่อลูกค้าที่กำลังลังเลอยู่นะครับ ว่าจะทำดีไม่ทำดีนะครับ ก็ดูตัวอย่างของผมได้นะฮะแล้วก็ มาทำที่นี่ครับที่เฮียกุยครับ เอ็นเค
ก็
สี่คูณสี่อยุธยาอยู่ริมถนนสายเอเชียมาง่ายครับไปมาสะดวกใกล้กรุงเทพครับ
โอ้เยี่ยมเลยครับผอ.ครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดใกล้ๆว่าตัวไหนที่อ่า
ครับ
อัน คือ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 จริงๆคันนี้คือผอ.เป็นคนเลือกเองเลยนะ
ครับ
อ่าเป็นคนเลือกเองว่าไอ้ดูจากรีวิวของที่ผมรีวิวให้ดูว่าไอ้ตัวนู้นดีกว่าตัวนี้ดีกว่าเนาะ
ครับ ครับครับใช่ฮะก็ก็คือหลักๆก็คือแรกๆก็ดูรีวิวก่อนฮะนั่งดูนั่งดูเฮียกุยทำฮะ
นะครับ อ่า ครับ ก็เป็นทีแรกคิดไว้ก็เป็นยางสามห้าใช่ไหมผอ.
ครับตอนแรกก็ลังเลอยู่ว่าจะเป็นยางสามห้ายกหกนิ้วยางสามห้า
ครับ อืม
หรือจะเป็นยกสิบนิ้วยางสี่สิบนะครับก็หลังจากมาปรึกษาเฮียกุยแล้วก็บอกว่าเอ่อ
อืม
ยกหกนิ้วยางสามห้ามันน่าจะใช้งานได้ดีกว่านะครับก็
ก็ ก็คิดอยู่ใช่ไหมครับ
ก็คิดอยู่ครับก็ แล้วก็มาเจอคนละครึ่งก็คือยกยกหกนิ้วนะครับ
อ่า ครับ
แล้วก็เป็นยางสามเจ็ดซึ่งก็ลงตัวครับ
อ่าผม คือจริงๆผมก็จะแนะนำลูกค้าว่า อ่า ให้ยก อ่า ระดับการใช้งานหรือเขาไปใช้งาน ลูกค้าไปใช้งานจริงเนี่ย ประมาณไหน ผมก็จะสอบถามบางทีเนี่ยถ้ามันหนักไปอย่างชุดยกสิบนิ้ว ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ มันก็ดี มันก็เท่อีกแบบหนึ่ง แต่ถ้าใช้งานในป่า เชิงป่าบ้าง เชิงอันนี้บ้าง อย่างที่ของท่านผอ.นี่ก็ผมบอกได้เลยว่าเอาสามห้าหรือสามเจ็ดดีกว่า
ครับใช่ใช่ครับ
นะครับ นะครับ อ่ะ มาดูมุมท้ายกันนะครับผอ.ครับ นี่เลย พอดีมืดซะก่อนนะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวอ่าท้ายๆนี้ก็ฝากฝากเพื่อนๆยังไงดีครับ
ครับก็ท่านอย่างอย่างที่เรียนไปนะครับว่าถ้าเกิดว่าท่านที่ยังลังเลอยู่นะครับ อยากจะมีรถสไตล์นี้แนวนี้ไว้เพื่อเที่ยว adventure บ้างนะครับใช้ทำงานทำการบ้าง ขับเท่ๆบ้างก็
ครับ
พิจารณาที่ เอ็น เค สี่คูณสี่อยุธยาให้ยกรถให้ผมว่าก็ช่วยให้ ไลฟ์สไตล์นะครับของแต่ละท่านอาจจะสมบูรณ์ยิ่งขึ้นครับ
โอ้ขอบคุณมากครับท่านผอครับโอ้ขอบคุณมากครับ
ครับครับ
วันนี้ก็อ่าได้ พูดคุยกับท่านผอนะครับว่าประโยชน์สามหลักๆเลยครับสามอย่างหลักๆของผอที่จะเอาไปใช้งานจริงๆจังๆนะครับก็คือหนึ่งอ่าหลักๆเลยลูกผู้ชาย อ่ามันของมันต้องมีรถเท่ๆหล่อๆไว้สักคันหนึ่งเอาไว้เที่ยว adventure เอาไว้เที่ยวกับอ่าคนรู้ใจนะครับช่วง อ่าผอตอนนี้ก็น่าจะอายุประมาณห้าสิบหกสิบแล้วล่ะ ก็ก็จะเหมือนกับว่าวัยที่ค่อนข้างจะเตรียมตัวจะเที่ยวแล้วนะครับ ก็ ประเด็นที่สองก็คือ เผื่อเพื่อนบ้านเดือดร้อนนะครับ อ่าทาง ปัจจุบันเนี่ยจะเป็นอ่า จะเป็นลมเป็นฝนจะเป็นพายุอะไรต่างๆนี่ครับบอกได้เลยว่ามันไม่แน่ไม่นอนครับส่วนมากจะเป็นฝนน้ำท่วมบ่อยก็เลยตัวนี้ก็กันไว้หน่อยนะครับเผื่อมีน้ำทงน้ำท่วมก็เอาไว้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนไว้ช่วยเหลือเพื่อนๆยาม อ่าต้องการรถที่เข้าไม่ถึงแต่รถออฟสไตล์ออฟโรดก็เข้าถึงนะครับ ประเด็นที่สองนะครับ อ่าประเด็นที่สามครับ คือด้วยใจชอบครับอ่าแล้วก็เอาไว้เที่ยวเล่นๆตาม อ่าเขาเรียกว่าอยากไปไหนก็ไปอยากไปเที่ยวก็ไปเข้าปงเข้าป่าอ่าเป็นงานสไตล์ท้าทายอะไรเงี้ยผอ.ก็เตรียมเตรียมไว้สำหรับ revo หูเดี่ยวลำนี้คันเดียวนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณอ่าผอ.ปีชานะครับซึ่งเดินทางมาจากกระบี่นะครับ มารับรถด้วยตัวเองนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆครับที่ อ่าติดตามทาง YouTube แล้วก็มาใช้บริการทางร้านก็ให้ความไว้วางใจกับทางร้านเรานะครับ NK สี่คูณสี่ พระนครศรีอยุธยาครับ ศูนย์ แปด หก สาม สาม ห้า ห้า สอง ศูนย์ เก้า นะครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook นะครับขอบคุณมากๆครับ